ปั๊มสักทีนะ
ขึ้นมาเพื่ออะไร17คนขึ้นมาเพื่ออะไร
เฮ้ย
คิดว่ามึงเยอะแล้วมึงจะเก่งเหรอ
แกงเกลเราล่ะ
พี่มงอยู่ไหนพี่มงอยู่ไหนอะ
เอาไว้เฮียขอดูใกล้
ขอใกล้กว่านี้ขอใกล้กว่านี้
ใกล้กว่านี้หน่อย
ฉีกซ้ายไปซันฉีกซ้ายฉีกซ้ายฉีกซ้ายเออ
อย่าไปชนเขาได้หาอย่าชนเขา
มันเยอะว่ะเฮีย
อุ้ยเยอะทั้งคู่เลยดีกว่า
ถอยหนูถอยหนูถอยถอย
หล่นหนึ่งว่ะเยอะถอย
เขาไม่ปั๊มเว้ยเขาเล่นไม่ปั๊มกัน
ไม่เขาก็ไม่ใช่ของ
มา
ส้มเยอะเนี่ยส้มเยอะนะเว้ย
เออมึงลุกมามึงลุกมา
เฮียส้มเยอะนะเว้ยพี่
มึงลุกมา
เฮ้ยเขาก็ขอด้วยเขาขอด้วย
เอาดีเอาดีเอาดี
สวนดีสวนดี
ต้องอุ้มแล้วอย่างงี้ผมว่าบัฟกันอย่างงี้
ทิ้งน้ำก็ทิ้งน้ำอย่างเงี้ย
หมัดเปล่านี่หว่าอันนี้หมัดเปล่าอันนี้หมัดเปล่าสีฟ้ายิงพูดเยอะกว่าไง
หมัดหมัดปุยนุ่นหมัด
มาหรือปุยนุ่น
ล่วง
นุ่นดีหมัดเปล่าหมัดเปล่า
พี่สวยพี่สวยปล่อยปล่อยมัดปล่อยมัดปล่อยมัดปล่อย
เออน่าจะ
สวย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 
หลังหลังปั๊มหลังปั๊ม
ไอ้หมดเอาให้หมดเอาไอ้นี่ก่อน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เอา
โอ้โหน่าจะของอาวุธ
ไปเลยไป
ไปดีฟ้า
ปั๊ม
สอง
ปั๊มสักทีนะ
ขึ้นมาเพื่ออะไร17คนขึ้นมาเพื่ออะไร
เฮ้ย
คิดว่ามึงเยอะแล้วมึงจะเก่งเหรอ
ไป
คิดว่าเยอะแล้ว
ทำไมมันเยอะมาใช้ไอ้เหี้ย
มีมากแล้วเหรอ เอาตังค์มาดิ
เราไป
ไปดีกว่าเฮียกูโดนแน่มึงปากดีไอ้บิลลี่เขาบอกมึงเลยไป
ไม่ใช่ครับผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวนะตรงนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้บิลลี่กันบ้างมึงมากูมึงมากู
ไม่ต้องเอาก่อนพี่หลง
โคตรเดือดเลยว่ะ
ที่มันว่ะ
อยากบัฟบ้างอ่ะมึงก็มาดีมึงก็มาดี
เฮียมันทุกอนูเลยว่ะ
เมื่อกี้แม่งบัฟคน
เราไม่เคยมี feel นี้เลยนะเว้ย
ก็ลุกขึ้นมาดีอย่างเงี้ย
เมื่อคืนผมเห็น